ตื่นตี 4ไปทำงาน กลับถึงบ้าน 3 ทุ่มแทบทุกวัน นี่ชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน เป็นคำถามที่วนเวียนอยู่ในใจตลอดมา สวัสดีค่ะ ORNs Rangsimanie เหมือนทอง ออนทำงานด้านการค้าต่างประเทศกับสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศไทย ในความคิดของคนส่วนมากแล้ว มักจะคิดว่าทำงานธนาคารดูดีจังเลย ได้ใส่ชุดยูนิฟอร์มสวยๆ นั่งห้องแอร์เย็นๆ รายล้อมไปด้วยเงินเงินเงินแล้วก็เงิน แต่ไม่ใช่ของเรานะคะ เป็นของคนอื่นทั้งนั้น บางก็บอกว่าทำงานธนาคารมั่นคงสบายรายได้ดี ออนก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ ออนจึงทุ่มเทการทำงานเป็นอย่างมาก ต้องตื่นตี 4เพื่อไปทำงาน และกลับถึงบ้าน 2-3 ทุ่มแทบทุกวัน แต่บางคนอาจจะแย้งนะคะว่างานธนาคารบ่าย 3 โมงครึ่งก็เลิกแล้ว ทำไมถึงบ้านดึกจังเลย ในความเป็นจริงเมื่อประตูธนาคารปิด 3 โมงครึ่ง นั่นหมายถึงการเริ่มทำงานอีกครั้งของพนักงานธนาคาร งานทุกอย่างรายการทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนั้น ต้องนำมาตรวจสอบให้ตรงกับระบบบัญชี หากไม่ตรงก็งานเข้าแล้วค่ะ ก็ต้องหากันเลย แค่เพียงเศษสตางค์ก็พลาดไม่ได้ เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนะคะ จากบ่าย 3 โมงครึ่ง เป็นเวลา 4 โมงเย็น 5 โมง 6 โมง ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะหาเจอ แต่ผลลัพธ์จากการทุ่มเททำงานอย่างหนักนั่นคือ งานเดิมๆ ชีวิตเดิมๆ และรายได้เท่าเดิม ซึ่งหากยังคงเป็นอย่างนี้ เป้าหมายที่เราหวังไว้ว่าเราอยากจะมีบ้าน มีรถ ได้ท่องเที่ยว ก็คงจะเลือนลางหายไป และอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ออนจึงมาฉุกคิดว่า แล้วออนจะทำยังไงดี ให้ออนมีรายได้เพิ่ม ในขณะที่ออนคิดอยู่นั่นเอง ก็มีพี่ที่ทำงานโทรเข้ามาหา ยิงคำถามมา108คำถามเลยค่ะ แต่ว่าออนตอบได้อยู่แค่คำถามเดียว ออนตอบไปเลยว่าใช่ เพราะพี่เขาถามคำถามมาว่า ออนอยากมีรายได้เพิ่มไหม ออนอยากมีรายได้เพิ่มอยู่แล้ว พี่เขาก็เลยนัดให้ออนไปเจอตอน 1 ทุ่มแถวย่านสุขุมวิท ออนได้แต่ภาวนาในใจว่าขอให้วันนี้งานธนาคารไม่มีปัญหาอะไรด้วยเถอะ เมื่อไปถึงยังจุดนัดหมาย พี่เขาได้พาออนไปยังห้องคนใหม่ ในห้องคนใหม่บรรยากาศคึกคักมากเลยค่ะ มีผู้คนขึ้นมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ตัวเองประสบความสำเร็จในธุรกิจ หากวันนั้นตัดภาพมาที่ออน ออนได้แต่นั่งอึ้งค่ะ อึ้งเพราะว่าอะไรทราบไหมคะ อึ้งเพราะว่าออนเพิ่งรู้ในวันนั้นเอง ว่าบนโลกใบนี้มีงานอยู่สองฝั่งเอง ก็คือฝั่ง Active Income และฝั่ง Passive Income และงานที่ออนคิดว่าออนตั้งใจทำกับมัน ทุ่มเทให้มันเป็นอย่างมาก มันเป็นงานฝั่ง Active Income ค่ะ มันเป็นงานที่เราเป็นสาเหตุของรายได้ หากเราไม่ทำ รายได้ก็จะไม่เกิด แต่งานที่ออนนั่งฟังอยู่นั้น มันเป็นงานฝั่ง Passive Income คือทำเพื่อหยุดทำได้ และเราก็จะมีรายได้เข้ามาตลอด โอ้โห มันมีงานแบบนี้ด้วยเหรอ เป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไม่อึ้งเหรอคะ ถ้าบางคนไม่รู้ว่ามันคืองานอะไร ออนอยากจะเฉลยให้ฟังว่างานนั้นก็คือธุรกิจเครือข่ายค่ะ ใช่ มันเป็นงานที่ตอบโจทย์ออนได้มากจริงๆ ออนจึงทุ่มเทกับมันเป็นอย่างมาก ตั้งใจเรียนรู้ ฝึกฝน ถ่ายทอด จนสามารถสร้างทีมงานขึ้นมาได้ ออนทุ่มเทใส่ใจ ทุกวันหลังเลิกงาน ออนจะนัดเจอทีมงาน เพื่อพูดคุย ปรึกษาหาแนวทางร่วมกัน ทุกเสาร์อาทิตย์ ออนก็จะเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อไปทำ House Meeting ให้กับทีมงาน ออนหวังลึกๆว่าอีก 5 ปีข้างหน้า Passive Income ต้องเกิดขึ้นกับออนอย่างแน่นอน แต่แล้ว เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในขณะที่ออนทำ House Meeting ให้กับเพื่อนๆ ออนเกิดอาการวูบค่ะ ต้องนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน คุณหมอวินิจฉัยว่า ออนเกิดภาวะความเครียดและพักผ่อนน้อย ออนจึงมาคิดทบทวนว่า หากออนยังคงใช้วิธีแบบนี้ ก็ไม่พ้นว่าออนต้องกลับมาแอดมิดอีกครั้ง ในใจออนคิดอยู่เสมอว่างานเครือข่ายคือสิ่งที่ใช่ แต่รูปแบบและวิธีการต่างหากมันยังไม่ใช่ แล้วจะทำยังไงล่ะคะ ออนจึงตั้งใจศึกษาหาข้อมูล จนพบว่ามีธุรกิจเครือข่ายของบริษัทบริษัทหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ของออนได้ นั่นคือธุรกิจเครือข่ายของบริษัท Joy and Coin เพราะออนไม่ต้องรักษายอดรายเดือน ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกรายปี ซึ่งทำให้ออนลดความกังวลไปได้เยอะ และ Joy and Coin ยังเป็นเครือข่ายที่มากกว่าเครือข่าย นั่นเพราะ Joy and Coin เป็นขายตรงสะดวกซื้อแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีสินค้านับหมื่นรายการให้เราได้เลือกสรรกันเลยค่ะ ตลอดจนคุณสามารถจะรับบทบาทเป็นอะไรก็ได้ใน Joy and Coin ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อ ผู้ขาย แฟรนไชส์หรือนักธุรกิจ คุณเลือกจะเป็นได้เลยค่ะ นอกจากนี้ ออนยังเลือกร่วมทีมกับ Elite SSC ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของบริษัท Joy and Coin ที่มีเครื่องมือให้เราทำการตลาดบนโลกออนไลน์แบบ 100% ออนไม่ต้องเหนื่อยกับการเดินทางเหมือนในอดีตอีกแล้ว และออนยังสามารถพูดคุย เรียนรู้ ประชุม หรือสั่งซื้อสินค้าผ่านระบบออนไลน์ได้เลย เหมือนสโลแกนของ Elite SC ที่ว่ามีงานมีเงินครบจบในระบบเดียว มันจบจริงๆค่ะเพื่อนๆ และออนเลือกสายงาน Infinity หนึ่งในสายงานของทีม Elite SC ที่มีผลงานโดดเด่นอยู่บนโลกออนไลน์ในขณะนี้ โดยเฉพาะช่องทาง YouTube ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้ว และ Infinity ยังมีกลยุทธ์การทำงานที่โดดเด่น บวกกับทีมเวิร์กที่เข้มแข็ง ทำให้ Infinity เป็นสายงานที่มาแรงสายงานหนึ่งในขณะนี้ การที่ออนได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Joy and Coin ในทีม Elite SSC ภายใต้สายงาน Infinity ออนมั่นใจเหลือเกินค่ะว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ทุกท่านคะ ออนไม่ทราบหรอกนะคะว่าคุณเป็นใครจบจากที่ไหนหรือทำอาชีพอะไร แต่สิ่งที่ออนรู้ก็คือ ทุกคนมีความฝัน มีความหวัง และมีคนที่รักรออยู่ คุณจะให้คนที่คุณรัก รอดูความสำเร็จของคุณอีกนานแค่ไหน ออนอยากให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่า โอกาสที่คุณคว้าไว้ในวันนี้ จะทำให้คนที่คุณรัก และรักคุณยิ้มได้ และคุณจะยิ้มได้กว้างกว่าพวกเขาอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ